อ่า
เจ็บช่วงสั้นเหรอพี่
<chuckles> ค่ะ
หลายคนบอกเจ็บมานานแล้ว
<chuckles>
แสดง
ค่ะ
<laughs> ครับ
ว่าจะเจ็บอีกนิดเดียวใช่ไหมหรือยังไง
<chuckles>
ใช่ครับ ก็
อ่า
เดี๋ยวให้คุณมนต์คุณแสบดูราคาหุ้นได้เลยนะครับ
ค่ะ
เอ่อ ตอนช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ย VGI เนี่ยราคาหุ้นขึ้น
ค่ะ
นะครับ outperform กลุ่ม media เกือบทุกตัวนะ แม้กระทั่ง แพน บี นะครับ
ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไร อยู่ดีๆ VGI ราคามัน out outperform ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งที่ในไตรมาสล่าสุดก็ขาดทุนสูงที่สุดเลย
เออ
เกือบเกือบ สามร้อยหกสิบหก ล้าน
อืม
นะครับ
อ่าเดี๋ยวผมเปิดกราฟให้
สิ่งที่มันจะเป็น catalyst สำหรับตัว VGI นะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของ เอ่อ การที่ เอ่อ ผู้บริหารนะครับ ออกมา เอ่อ ให้ guidance ว่าตกลงแล้วเนี่ย เขาต้องการที่จะเอาตัว Kerry นะครับ
ค่ะ
กับอีกสัก สองสาม บริษัทที่ขาดทุนที่มี contribution มาเป็น loss ให้กับ VGI เนี่ย ออกจากงบเขา ซึ่งถ้าคุณมนคุณแสบจำได้ที่ผมเคยอัปเดต VGI มาโดยตลอดเนี่ย ผมบอกว่าผมเนี่ยอยากให้ผู้บริหาร VGI เนี่ยพิจารณาเรื่องของการขายตัว Kerry จริงๆ เพราะว่า Kerry เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาคิดว่าตัว Flash ซึ่งเป็นคู่แข่งหลักของ Kerry เนี่ย
อืม
เอ่ออาจจะเพิ่มทุนไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะล้มหายตายจากไปจากอุตสาหกรรม
อืม
แล้วทำให้ Kerry เนี่ยอยู่ได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยตัว Flash เนี่ยก็เพิ่มทุนได้นะครับ มันแปลว่าการแข่งขันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเราบอกว่าเราอยากให้ VGI เนี่ย consider แล้วก็พิจารณาเนี่ยในเรื่องของการขาย Kerry ตอนแรกผู้บริหารก็ยังแบบเอ้ย เอ่อ แบ่งรับแบ่งสู้อยู่ว่า Kerry ยังโอเค แต่รอบนี้พูดเป็นจริงเป็นจังเลยว่าต้องการจะเอา Kerry ออกจากงบ VGI นะครับถามว่ามันมากน้อยแค่ไหนขาดทุนที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ย
อืม
เอ่อ ไตรมาสล่าสุดนะครับ ขาดทุน สามร้อยหกสิบหก ล้านเนี่ย เป็นขาดทุนจากบริษัทลูกนะครับ ซึ่งเกิดจาก Kerry และ เจมาร์ท เอ่อ เกือบเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน
ค่ะ
อืม
เกือบทั้งหมดเลยนะ มาจากบริษัทลูกทั้งหมดเลยนะ
อืม
บริษัทแม่เนี่ยขาดทุนก็จริงแต่ไม่ได้เยอะขนาดบริษัทลูกนะครับนั่นแปลว่าถ้าเกิดเอางบของบริษัทลูกออกได้จริงๆ
ครับ
อย่าง Kerry หรือ เจมาร์ท สมมติว่า เจมาร์ท ไม่ฟื้นนะ เท่าออกได้จริง แปลว่าปีหน้านะครับ ในตามประมาณการของเรา VGI จะกลับมาเป็นบริษัทที่มีกำไร
ค่ะ
อืม คือโดยธุรกิจของเขาเนี่ยเขากำไรอยู่แล้วถูกไหมฮะ
นะครับ
ถ้าเป็นธุรกิจสื่อโฆษณาปกติเนี่ยกำไร
ถูกครับถูกครับ
แต่ว่าสิ่งที่โดนนั่นก็คือว่าแหม่เคอรี่
ค่ะ
ป้อนให้ฉันสะเพียบเลยนะฮะเจมาร์ทด้วยช่วงที่ผ่านไป
<chuckles>
อ่า
อ่าฮะ
คือต้องบอกว่าโทษเคอรี่ตรงๆก็ไม่ได้ เพราะว่าเจมาร์ทในช่วงสอง
อืม
สองสามไตรมาสก็ไม่แพ้เคอรี่
อื
เออ
ค่ะ
ช่วยกันแบบ
เออ
contribute loss มาให้ VGI
ครับครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่า message ของผู้บริหารเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ตลาดอยากให้ทำก็คือเอาบริษัทลูกที่ขาดทุนอย่าง Kerry หรือ Jaymart ที่ยังไม่ได้เห็นอนาคตจริงๆเนี่ยออกไปจากงบก่อนนะครับผู้บริหารบอกว่าการที่จะเอาออกไปจากงบ VGI ไม่จำเป็นจะต้องขายทิ้ง เพราะว่าตอนนี้ราคาทั้ง Jaymart นะครับราคาทั้ง Kerry เนี่ยมันต่ำกว่าต้นทุนเขาเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
อืม
นั่นแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าถ้าเกิดเขาขายตอนนี้ mark loss
ครับ
แล้วก็ขายลำบากด้วยว่า prospect ของสองบริษัทนี้ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับ มันมีวิธีการเอาออกจากงบโดยการที่สัดส่วนเนี่ยอาจจะถือเท่าเดิมนะ ถ้าเกิดเราดูสัดส่วนของไอ้ตัว VGI ที่ถือ Kerry นะครับอยู่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถือ
ค่ะ
Jaymart เนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าไอ้ระดับนี้จำเป็นจะต้องขายทิ้งหรือเปล่า เพื่อจะทำให้งบสองบริษัทนี้ออกไม่จำเป็นนะครับ เขาไปดูเรื่องของ control หรือว่าการครอบงำบริษัทนะครับ ตอนนี้ตัว VGI เนี่ยมีมี board seat อยู่ในสองบริษัทนี้นะครับ สมมุติว่าเขาตัดสินใจที่จะไม่มี control ในทั้งในตัว Kerry แล้วก็ Jaymart คือเอาไอ้ตัวตัวบอร์ดออก แปลว่าเขาจะไม่ต้องรวมงบของสดของบริษัทนี้ในงบกระแสเอ้ยในงบกำไรขาดทุนเขาแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่คือ
นะครับ
พี่พี่พี่บอลต้องอธิบายให้มันชัดเจนนะ
อืมอืมอืม
คือตอนนี้เนี่ยเขาคอนโซลจากเรื่องของการถือหุ้นนะครับแล้วก็ส่ง board seat เข้าไปสมมุติว่าออกจากคณะกรรมการมันจะกลายเป็นอะไรฮะมันจะกลายเป็นเงินลงทุนระยะยาวแล้วไม่ต้องไป
ใช่ ครับ
mark loss mark อะไรเลยใช่ไหมฮะหรือยังไงครับ
ถูกครับถูกครับผมยกตัวอย่าง VGI มีอยู่นะมีมีเคสแบบนี้อยู่นะแล้วนักลงทุนจะเห็นได้ง่ายที่สุดเลยเขามีเอ่อเงินลงทุนสัดส่วนในการลงทุนในแผน B อยู่นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะ
ค่ะ
สูงใกล้ๆกับไอ้ตัวเคอรี่เลยสูงกว่า Jaymart ด้วยแต่ด้วยความที่เขากังวลว่ามันจะเกิดเรื่องของข้อครหาเรื่องของการ transfer pricing เพราะอยู่ในบริษัทที่ใกล้เคียงกันแผน B ก็ out home VGI ก็ out home เพราะฉะนั้นไม่มี board seat ซะแผน B ทำยังไงฮะงบไม่ได้มาเจออยู่ในงบของ VGI เลยแม้ถือหุ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่แผน B จะมี
อืม
contribution ไปที่งบของ VGI ได้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่แผน B จ่ายเงินปันผลถึงจะไปโผล่ในงบของ VGI
อ๋อครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ครับ
board seat หรือว่าคณะกรรมการนะครับสำคัญที่สุดถ้าไม่มีแปลว่าไม่มีโอกาสที่ไม่จำเป็นจะต้องรวมงบเข้าไปในตัวงบของ
อืม
VGI
ครับครับแล้วแล้วหลัก
นะครับอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นแบบ simple เลยนะแค่เอาไอ้พวกบริษัทพวกนี้บริษัทที่ขาดทุนขาดทุนออกเนี่ยมันกลายเป็นว่า
ครับ
VGI เนี่ยกลับมามีกำไรได้สบายๆเลย
โอ้
อื
ไม่ได้ทำอะไรแฟนซีไปกว่านี้เลยนะฮะ คือไม่ต้อง turnaround บริษัทด้วยซ้ำ
โอ้แล้วโอ้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
อ่า นี่อย่างที่บอกนะฮะว่ามันคือบริษัทลูกจริงๆ ซึ่งถามว่า VGI มี control อะไรในบริษัทลูกหรือเปล่า ไม่มี
ไม่มี
มันก็ล้อของมันธรรมชาติ เพียงแต่แค่ไปถือหุ้นแล้วต้องไปรับรู้ผลขาดทุนของบริษัทลูกมา เพราะว่าอยู่ไป control เขา
อืมอืม
แล้วถามว่าไอ้ board seat เนี่ยจริงๆอ่ะเขามี control อยู่เยอะขนาดที่จะแบบเฮ้ยไปครอบงำว่า direction ของตัวบริษัทต้องเป็นยังไงหรือเปล่า น้อยมากเลยนะ อย่างมากเขาก็มีไม่เกิน หนึ่งถึงสอง board seat
ครับครับอ๋อครับซึ่งอันนี้คือผู้บริหารบอกออกมาเขาให้ให้วันเวลาหรือเปล่าครับระยะเวลาหรือเปล่าว่าเขาจะทำเมื่อไหร่อย่างไร
นะครับ อ่า ครับ ครับผม time frame นะครับ ก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง ไตรมาสข้างหน้า
อืม
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ ถือว่า ถือว่า ถือว่าเร็วเลยนะ คือเขาเนี่ย
อืม
ปีเนี้ยเขาพูดชัดเจนว่าเป็นปีของการ clean up
อืม
บริษัทที่ขาดทุน แล้วก็
ค่ะ
deconsol แปลว่าเอามันออกจากงบของ VGI ซะ บริษัทไหนที่เขาคิดว่ามันขาดทุนอยู่และในช่วง สองสาม ไตรมาสข้างหน้านะครับ หรือว่า สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะกลับมา turn เป็น profit
อืม
ก็จะเอาออกจากงบ VGI ซะ
อ๋อคือเขาพูดคำนี้ใช่ไหมฮะ
พูดคำนี้เลย
คือเขาไม่ได้เจาะจงว่าเขาจะเอาอะไรออกเขายังไม่ได้บอกว่าจะเป็นเจมา
เคอรี่เป็นตัวแรก เคอรี่ เคอรี่เนี่ยชัดๆ เคอรี่เนี่ยชัดๆแต่เขา mention ไปว่าในความรู้สึกผมนะ
อ่าคือที่ชัดๆครับแต่เจมาอาจจะไม่แน่
เหมือนเขา mention ว่ามันจะไม่ใช่มีแค่เคอรี่อย่างเดียว ไหนๆมองมองมองแบบมองมุมหลักของเอ่อตรรกะเนาะคุณแสบคุณมน
อืม ค่ะ
ถามว่าเวลาเราจะ clean up ทีนึงอ่ะเราจะ clean แค่บริษัทเดียวหรือเปล่า
อืม อือฮึ
ครับไม่
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ฮะเหมือนเราจะล้างบ้านเนี่ย
อือฮึ
เราล้างแค่ข้างหน้าแล้วให้ข้างหลังมันเปื้อนอยู่ แล้วก็รอให้บ้านมันดูแบบยังเปื้อนๆอยู่หรือว่าเราจะคิดว่าเราล้างทีเดียวให้บ้านมันสะอาดไปเลย
อืมครับครับอ๋อ
ซึ่งผมมองมุมนั้นนะ ไหนๆจะ clean แล้วเนี่ย แล้วเขาพูดว่าปีเป็นปีเนี้ยเป็นปีของการ clean up ก็แปลว่านอกจากไอ้ตัวเคอรี่แล้วเนี่ย
อือฮึ
ยังจะมีตัวอื่นอยู่ที่เขามองว่าเป็น loss และจะไม่ turnaround ในระยะสั้น
โอเคครับสมมุติเอาออกไป
ค่ะ อืม
ครับ
สมมุติเอาออกไปมันจะมันจะส่งผลอย่างไรกับตัวของ VGI และแนวโน้ม VGI จริงๆเป็นอย่างไรฮะ
โอเค VGI ต้องถือว่าเป็นบริษัทที่เอ่อมีมีงบที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ จริงๆปีเนี้ยถามว่า VGI เองเนี่ยรอดหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่ายังไม่รอด เพราะว่าปีนี้ VGI ของตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นปีของการลงทุนนะครับ ลงทุนอะไร ถ้าเกิดว่าคุณแสบคุณมนเห็นนะครับ เขาลงทุนเรื่องของออนไลน์ ทำเรื่องของประกัน
อืม
ทำเรื่องของการปล่อยกู้ พวกเนี้ยมันมีคนเข้ามาก่อน มีคนคอยเอ่อเป็นเป็น agent ในการโทรไป tap ลูกค้า
อือฮึ
เพื่อจะมาทำพวกประกันนะครับ กับพวกไอ้ตัวตัวการปล่อยกู้นะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้เป็นปีที่ดีของการปล่อยกู้อย่างที่เรารู้
ค่ะ
การปล่อยกู้มีโอกาสมีหนี้เสีย คนมาแล้วรายได้ยังไม่มา
อืม
มันก็เลยกลายมาเป็นว่ามันมี cost ที่สูงกว่ารายได้ที่มันควรจะเป็น
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือปีนี้เป็นปีที่เขากำลังจะเริ่มเปลี่ยนธุรกิจของบริษัทใหม่ที่เขากำลังเพิ่งซื้อเข้ามาคือบริษัทนายนะครับ หรือว่าไอ้นายเนี่ยมันทำธุรกิจเรื่องของ
อืม
Total Shop นะครับ ถ้าเกิดคุณมนต์คุณแสบหรือว่านักลงทุนนั่งรถไฟฟ้า
อืม
ปัจจุบันจะเห็นว่าพอเราลงมาจากตัวสถานียังไม่ทันออกจากสถานีเลยนะฮะ มันจะมีร้านคล้ายๆเซเว่นอยู่ตรงไอ้ที่ทางลงเลย นั่นแหละครับ เป็นธุรกิจใหม่ที่ตัว VGI กำลังจะทำอยู่
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าเป็น potential นะ คือตอนแรกมันคงจะต้อง loss แหละ เพราะว่ามันคือการสร้างสาขา แต่มุมผมนะ ตัวนี้คือตัวที่จะมากิน
ค่ะ
market share ของเซเว่นแล้วก็พวกร้อยไอ้ตัวลอสันร้อยแปดเลยนะ เหตุผลเพราะว่าพอลงมาปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ใช้ตัว บี ที เอส เนี่ยคือคนทำงานนะครับเขาไม่มีเวลาไปเดินไปแบบใช้เวลามากๆในการซื้อข้าวซื้ออะไรแล้ว
อืม
อืม
ลงมาปุ๊บเจอเจอไอ้ตัวร้านนี้มีครบทุกอย่าง
ค่ะ
อาหารแห้งอาหารสด
ครับ
รวมถึงยารักษาโรคก็มี มันคือมินิเซเว่นอยู่ตรงนั้นเลย
อ่า
เพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
มันเหมือน grab and go คือหยิบปุ๊บไปทำงานเลยทันที
อืม
แทนที่จะต้องเดินไปที่เซเว่น
อืม
ค่ะ
ครับโลจิสติกก็ใช้รถไฟฟ้าเหรอ
นะครับเพราะฉะนั้น
<laughs>
ครับลองเดี๋ยวลองลองใช้ดูแล้วเราจะรู้
ค่ะ
ครับ
ว่าตัวเนี้ยทำไมผมพูดว่าเป็น potential จริงๆเนี่ย format เนี้ยผมเห็นแล้วที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น work มากๆ
ค่ะ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอาหารสดซะส่วนใหญ่
อืม
อ่าครับครับ
นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยตัวตัวเอ่อ VGI เนี่ยมาทำเป็นคล้ายๆเซเว่นในตัวสถานีเลย
อ่า อ๋อ
นะครับ ลองดูว่าชอบหรือไม่ชอบแต่มุมผมเนี่ยผมคิดว่ามันตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันคือตอบโจทย์ของคนที่ใช้รถไฟฟ้าจริงๆ ที่เป็นพนักงานออฟฟิศ grab and go หยิบแล้วก็ไปครับ
ครับผมเออดูน่าสนใจดูน่าสนใจครับอ้าวแล้วสรุปแล้วยังไงต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมุมของพี่ก็คือว่าไอ้ตัวตัว
VGI
VGI เนี่ย เรา buy นะครับ target ที่เราให้เนี่ยคือสามบาทยี่สิบเจ็ดนะครับสามบาทยี่สิบเจ็ดถามว่าเราทำวิธี valuation อะไรถึงยังเป็น buy ตัว VGI อยู่ แม้ว่ามันจะ loss ขนาดนี้นะครับ
อืม
ตัวอย่างที่เราบอกว่าธุรกิจ out home VGI เนี่ยมันยังกำไร เพราะฉะนั้นยังมี value อยู่ชัดเจนนะครับ บริษัทลูกนะครับเขาถือ สาม บริษัทนะ อย่างน้อยที่เราเห็นเห็นนะครับ มีแผน B ถือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยหุ้นขึ้นแบบเยอะมากเมื่อเทียบกับไอ้ตอนที่เขาเข้าไปถือ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
มี Kerry นะครับ Kerry เนี่ย value หายไปประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เขาเข้าไปซื้อตั้งแต่ตอนต้น แต่ถามว่ามันยังมี value อยู่ไหมปัจจุบัน ยังมี value อยู่นะ มันไม่ลงไปได้ศูนย์บาทนะ
อืมครับผม
อืม
แปลว่าขายอยู่ต้องได้เงินถูกไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
เจมาร์ทคล้ายกัน
ครับ
ตัวเอ่อราคาหุ้นลงมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไอ้ต้นทุนที่เขาเข้าไปถือนะครับมันก็ยังมีเอ่อมันก็ยังมี cash ที่จะเข้ามาอยู่เพราะฉะนั้นสามตัวเนี้ยยัง contribute value ให้กับ VGI อยู่มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมราคาหุ้นราคาไอ้ตัวเป้าหมายของเราเนี่ยมันยังสูงกว่าราคาตลาดปัจจุบันครับ
อืมครับผมอ้าวนะครับอ่าให้เป้าหมายอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่สามบาทเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม
สามบาทยี่สิบเจ็ดครับ
ครับผมปีนี้ยังมอง loss ป่ะคือถ้าเกิดเขาเคลียร์หนึ่งถึงสองไตรมาส
อ่าต้องต้องมองอย่างนี้ครับคุณแสบ ประเด็นก็คือว่าปีนี้ถ้าเกิดว่าไปไปดูใน paper ของกรุงศรีของผมนะครับก็จะเห็นว่าปีนี้ผมทำว่าเขาขาดทุนพันล้านสูงกว่าปีที่แล้วถามว่าทำไมผมทำแบบนั้นเหตุผลเพราะว่าผมไม่สามารถจะ timing ได้ว่าบริษัทเนี่ยจะขายหรือว่าจะลดการการถือหุ้นของเคอรี่หรือบริษัทที่ loss เนี่ยได้ตรงตามที่ผู้บริหารพูดหรือเปล่าคือหนึ่ง สองไตรมาสนี้ถูกไหมฮะมันมีปัจจัยเยอะเลยนะครับผมเลยทำให้มันเป็น
ครับ
conservative ว่าสถานการณ์เกิดขึ้นแบบปัจจุบันภาพของไอ้ตัว loss จะเป็นยังไงถ้าเกิดเขาทำได้อย่างที่เขาพูดผมก็ทำเป็น scenario หรือว่าทำเป็นไอ้ตัวเอ่อตัวกำไรให้เห็นว่าถ้าไม่มีเคอรี่หรือว่าไม่มีบริษัทที่ loss เข้ามาปะปนในตัว VGI เนี่ย ปีนี้เขาจะขาดทุนอยู่แค่สองร้อยกว่าล้าน
อ่า
อืม
ครับผม
นะครับปีหน้า เขาจะกลับมามีกำไรหนึ่งพันเอ่อหนึ่งร้อยหนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยสิบล้าน นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ปีหน้า turnaround เลยทันที
ครับผมก็คือตัวนี้ถ้าจะเล่นก็คือลุ้น
ค่ะ
turnaround ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับใช่ ครับ
เอานะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่บอลครับ
ครับขอบคุณครับคุณแบบ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นักลงทุนครับ